อันนี้เล่นกล้ามนะครับพี่น้อง เล่นกล้าม โอ้ตัวนี้สุดยอดแล้วครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้มาออกกำลังกายเนาะครับเนาะ ว่างครับวันนี้ก็เลยมาออกกำลังกายครับ ภาคนี้บ่ค่อยได้ออกกำลังกายเพราะว่าโควิดระบาด สิมาก็ต้องระมัดระวังเนาะครับเนาะ วันนี้ผมว่างผมก็เลยเข้ามา สถานที่ออกกำลังกายแถวบ้านนี่แหละครับ ก็มีเครื่องเล่นต่างๆนะครับหลายอยู่ที่นี่ มีสนามฟุตซอลนำเนาะครับ อันนี้บริหารกล้ามขาเนาะครับเนาะปั่นจักรยานบริหารกล้ามขา ให้ไขมันในต้นขาลดได้ครับ กล้ามท้องกล้ามขา ปั่นมือหนึ่ง ประมาณสักยี่สิบนาทีต่อวันก็โอเคแล้วครับ ทุกมื้อทุกมื้อ ตัวนี้ก็ซอยได้เนาะครับพี่น้องซอยให้ไขมันรอบเอว สลายได้นะครับเนาะถ้าเฮ็ดประจำ เครื่องเล่นตัวนี้ ช่วงกล้ามท้องช่วงบั้นเอวครับ สลายไขมันได้ครับถ้าเล่นประจำ นะครับพี่น้อง มันก็นานๆมาออกที่ก็สิออกค่อนข้างปวดขาหน่อยหนึ่งครับ ก็บ่อยากหักโหมมันได้เนาะครับแล่นได้ประมาณห้าหกรอบละ <sighs> ก็สิประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมขอไปเล่นเครื่องเล่นอีกแป๊บหนึ่งครับ อ๋อ โอ้เหนื่อย เล่นหลายเครื่องแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลองรุ่นเครื่องตัวนี้ก่อน อุ้ย <laughs> ติดพุง โอ้เหงื่อเต็มเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับมัน เหงื่อเต็มตัวแล้วครับ โอ้ โอเคหลังจากผมวิ่ง หลังจากผมวิ่งแล้วก็ เล่นเครื่องเล่นต่างๆนะครับประมาณ สามสี่ อย่าง อย่างละพอประมาณครับประมาณสิบห้านาทีขึ้นแต่ละอย่าง รู้สึกว่าเหนื่อยเดี๋ยวผมมา ปีถ่ายเดี๋ยวปั่นจักรยานอีกครับ โอ้ สดชื่นครับพี่น้องทางเหงื่อออก เวลานอนก็สบายตัวครับยามมื้อแลง การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องคนไหนว่างก็ หาเวลาว่างไปออกกำลังกายในสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีครับสำหรับวันว่าง มีแต่ได้กับได้ครับพี่น้อง ออกกำลังกายนี่ นี่แหละเขาบอกว่าสุขภาพดีไม่มีไว้ขายอยากได้ต้องทำเอาเองก็คือการออกกำลังกายนี่แหละครับพี่น้อง ปกติอยู่นี่ถ้าเสาร์อาทิตย์คนสิมาหลายครับในสวนสุขภาพในหมู่บ้านนี่ครับ อันนี้เล่นกล้ามนะครับพี่น้อง เล่นกล้าม โอ้ โอ้ตัวนี้สุดยอดเลยครับหนัก รู้สึกว่าหนักครับ มันสิได้บริหารอ่ากล้ามได้ช่วงบนครับต้นนี้ ได้ช่วงบน โอ้ โอ้ เออ โอ้โอ้ โอ้ให้ยี่สิบเทื่อ บ่ไหวครับ <laughs> โอ้ ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็มาออกกำลังกายได้เกือบสองชั่วโมงแล้วครับขาดประมาณ สิบกว่านาทีน่าจะครบสองชั่วโมง ก็สมควรแก่เวลาแหละครับเพราะว่า อยู่นี่มันก็เริ่มค่ำแล้ว ออกกรรมการหมู่บ้านเพิ่นก็บ่อยากให้ออกเด้อครับเพราะว่ามันเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดด้วย สุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้ ได้เหงื่อหลายเลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีเด้อครับพี่น้อง คนเฮาบะบางทีถ้าว่างก็ ควรหมั่นดูแลสุขภาพนะครับเพื่อห่างไกลจากโรคภัยทั้งหลาย ผมถ้ามีเวลาผมก็มาครับ คือว่าล่ะอายุหลายเฒ่าแล้วออกจั่งใดก็บ่จ่อยนำเขา <laughs> ออกแล้วก็ไปกินพี่น้อง <laughs> ก็สิพยายามครับสิพยายาม ก็มื้อนี้ก็ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับติดตามรับชม กับช่อง Tai Style Channel สำหรับมื้อนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ